มาเรามาสรุปกันนะครับ ข้อบกพร่องของวันนี้ ที่เราเอารอกไซคาร์ดมาตีเป็นครั้งแรก ลองตีดูนะครับ ก็ปรากฏว่าทุลักทุเลพอสมควร <laughs> อันดับแรกเลยคือการตีสายก็ระยะมันก็ยังไม่ได้ที่ตามต้องการเท่าไหร่ แต่ก็พอมีระยะ อืม คือถ้าจะให้ดีคือจะต้องเปลี่ยนสาย เป็นสายที่มีขนาดปอนด์เล็กลงนะครับ ประมาณสัก สิบห้า ปอนด์เนี่ยครับ สิบห้า ปอนด์นะ ถ้าเราใช้คันสั้นเนี่ย ตัวรอกเนี่ยก็น่าจะเป็นขนาดย่อมลงมาเป็นสี่นิ้ว อ่า อันนี้น่าจะหกนิ้วมั้ง ใช่ไหม ครับ เป็นสี่นิ้ว มันน่าจะตีได้ไกลขึ้นแล้ว มันเป็นคันอินเตอร์ไลน์ครับ มันต้องลอดไปในรู แล้วรูออกสายเนี่ยมันเล็ก เวลาตีไปนะสายมันจะตีกับไกด์รูข้างในมันก็เลยทำระยะไม่ได้ ถ้าเราจะทำระยะเราจะต้อง ทำเป็น ใช้คัน spinning พวกคัน spinning ที่มีวงไกด์ใหญ่ๆก่อนนะครับจะตี ถ้าจะได้ได้ระยะอีกนิดนึง นี่ตะกั่วครับ ตะกั่วก็สำคัญ อันนี้ผมใส่ตะกั่วเล็กไปหน่อย มันก็เลย ดึงสายไม่ค่อยออก ตะกั่วก็ต้องเป็นตะกั่วที่ ใหญ่ขึ้นมาอีกสักเท่าตัว มันได้ดึงได้ ก็ คันอินเตอร์ไลน์ มันก็เหมาะสำหรับผมว่าคันอินเตอร์ไลน์สั้นๆเงี้ยมันเหมาะกับการหย่อนตกข้างเรือมากกว่าที่เอาไปตีนะครับ ถ้าเอาไปตีผมว่ามัน ไม่ตอบโจทย์ผมเท่าไหร่ แต่ก็ กะว่าจะดึงปลาสนุกสนุกวันนี้ดึงไปคันกระดกเลยแต่ เอาไม่ทัน <laughs> ไม่รู้ว่ามันโฉบยังไงใส่ตัวเบ็ด ไม่เข้าปากหรือเปล่าครับ ก็ อย่างที่เห็นในคลิปอะครับ ดึงคันกระดกเลยแต่วิ่งไปเอาไม่ทันก็เลยพลาดไปวันนี้ก็เลยฟาวไปหนึ่ง กระเบื้องเคลือบ อืม ก็สรุปไปเนาะว่า คันเหมาะกับการหย่อนตกข้างเรือมากกว่า ถ้าจะเอาไปตีกับรอกไซคาร์ดเนี่ยจะต้องเป็นคัน spinning ที่มัน วงไกด์ใหญ่ๆหน่อย แล้วก็ ยาวๆ อย่างนั้นเหมาะเลยครับ อ่าแล้ว อันนี้มันมันก็ใหญ่ไปจริงๆอ่ะ เอาให้มันเล็กๆอีกหน่อย สักสี่นิ้ว เนี่ย อันนี้มันเขาบอกว่ามันเบอร์สี่สิบห้าผมไม่แน่ใจมันเบอร์เบอร์สามสิบหรือเบอร์สามห้านะ
เอาเลยว่าไปไหน
ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาเล่นใหม่ อีกทีนึง
แกงใหม่ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะใส่ตะกั่วสองลูก
เอาเรียกว่านะฟังเพลงมาด้วยดีกว่า
ใส่ตะกั่วสองลูก
อ่าบริฟังโดนแล้วนะ
N N เปลี่ยนไม่ได้ไม่ได้เอา N เล็กมามีแต่ N ปอนด์หนักๆก็ผมต้องใช้ไปก่อนครับ เนาะไว้แค่นี้นะครับวันนี้พักผ่อน ครับผม ขอบพระคุณที่รับชมครับ